เรามีเวลามากพอเสมอหากเราใช้มันอย่างถูกต้อง ทุกคนเคยได้ยินกฎนี้ไหมคะ แปดสิบทับยี่สิบ เชื่อว่ามีหลายคนเคยได้ยินและมีอีกหลายคนที่ยังไม่เคยได้ยิน กฎนี้เป็นหนึ่งของการบริหารจัดการเวลา และการจัดการชีวิตอย่างดีที่สุด มันถูกเรียกว่าหลักการพาเรโต ตามชื่อของวินเฟรโด พาเรโต นักเศรษฐศาสตร์ชาวอิตาลีผู้คิดค้นกฎนี้ โดยพาเรโตเขาสังเกตว่าผู้คนในสังคมมักถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือคนที่มีอิทธิพลและมีฐานะร่ำรวย มีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้อยู่บนยอดพีระมิด ส่วนอีกกลุ่มก็คือคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ตรงฐาน ต่อมาก็มีการค้นพบว่ากิจกรรมดังกล่าวก็สอดคล้องกับหลักการทางเศรษฐกิจเช่นกัน การนี้ระบุว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกิจกรรมส่งผลก่อให้เกิดผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เกิดยอดขาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าและบริการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ได้กำไร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ งานที่คุณทำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะสร้างมูลค่าให้คุณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความหมายก็คือหากวันนี้คุณต้องทำทั้งหมด สิบ อย่าง สอง อย่างในนั้นจะมีค่ามากกว่า แปด อย่างที่เหลืออีกมากมาย ฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้เอาไอเดียจากกฎ แปดสิบ ยี่สิบ มาแบ่งปันทุกคนค่ะ คือวันนี้ลองเช็คตัวเองดูค่ะว่างานที่คุณทำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมีค่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือหรือไม่ หรือคุณต้องหาให้เจอค่ะว่างาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณที่จะสามารถต่อยอดให้คุณได้รับผลประกอบการหรือผลประโยชน์ออกมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไร ก่อนเริ่มทำงานถามตัวเองก่อนว่านี่คืองาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่บนยอดพีระมิด หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ตรงฐาน วันนี้แบ่งปันไอเดียค่ะ จงใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ กับทุกเรื่อง แล้วคุณจะรู้ว่าคุณมีเวลามากพอเสมอ หากคุณใช้มันอย่างถูกต้อง